สวัสดีครับ ผมอ้ายตรีรัตน์ ศรีเทพนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาไปดู 5 คาเฟ่น่านั่งบรรยากาศสุดชิลของจังหวัดนครนายก อยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ตามไปดูกันเลย
ครับสำหรับที่แรกนะครับเราประเดิมกันด้วยร้านคาเฟ่สไตล์โมเดิร์นนะครับที่สัมผัสกลิ่นไอของธรรมชาติและทุ่งนาตอนนี้นะครับด้านหลังของผมนะฮะก็อยู่ที่ร้านมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ
เข้ามาถึงก็มีมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิดของทางร้าน โดยจะตรวจอุณหภูมิในร่างกายก่อนที่จะเข้าใช้บริการกันด้วยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับก้าวแรกที่ผมได้เปิดประตูเข้าไปในร้าน ก็ทำให้ผมนึกถึงย้อนบรรยากาศเก่าๆ เพราะที่นี่ตกแต่งด้วยสไตล์ย้อนยุค เสมือนได้กลับไปบ้านคุณตาคุณยายอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผม และที่สำคัญที่นี่ยังมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกอีกมากมาย เช่น ระบายสี ก่อกองทราย สไลเดอร์โคลน และพายเรือ รวมไปถึงให้อาหารปลากันอีกด้วยล่ะครับ
สำหรับช่วงนี้นะครับจากที่เราเดินชมคาเฟ่แล้วก็ช่วงนี้ท้องผมเริ่มหิวแล้วก็เลยมาแวะรับประทานอาหารกันสักหน่อยดีกว่าครับเราก็มาดูเมนูครับวันนี้สำหรับทางร้านนะฮะก็เสนอยำตะไคร้นะฮะ2เนี่ยก็เป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเล3เนี่ยเขาเรียกว่า violet strawberry เนาะแล้วก็อิตาเลียนโซดาที่ทางร้านก็จัดให้เดี๋ยวตอนนี้ผมเริ่มหิวละ มารับประทานก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้หนังท้องผมก็เริ่มตึงแล้วนะฮะแล้วหนังตายังใกล้หย่อนอีกด้วยแต่เรายังเหลืออีก4ที่นะครับที่ให้เราได้ชมกันเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าครับ
มาต่อกันที่สวนน้องสตาร์นะครับหรือโฟบุตะคาเฟ่แอนด์ฟาร์มที่นี่นะครับถือเป็นอีกหนึ่งที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อน อากาศสดชื่นอีกทั้งยังมีสวนที่ทำตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ให้เราได้เรียนรู้กันอีกด้วยนะครับ เราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ นอกจากนี้ยังมีอาหารอร่อยๆในห้องรับรองเรือนกระจกที่ทำให้เราสามารถทานอาหารไปด้วย ดื่มด่ำกับบรรยากาศไปด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งมุมนะครับที่ไม่ควรพลาดกันเลยนะครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในร้านโคบุตะคาเฟ่แล้วนะครับจากที่เราไปชมบรรยากาศด้านนอกนะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะฮะแต่วันนี้เนี่ยทางร้านเนี่ยก็ได้เสนอเมนูเด็ดๆให้ผมได้รับประทานกันเลยนะฮะต้องบอกว่า ร้านนี้ ต้องเด็ดแน่ๆเดี๋ยวลองไปทานกันนะครับ
สำหรับใครที่สนใจจะมาเที่ยว ร้านนี้ตั้งอยู่ถนนรังสิตนครนายก เทศบาลเมืองนครนายก ตรงข้ามชลพฤกษ์รีสอร์ท ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยครับ ร้าน Overdose Coffee อีกหนึ่งร้านกาแฟที่ห้ามพลาดในจังหวัดนครนายก ที่เรียกได้ว่านอกจากบรรยากาศจะดีแล้ว ทั้งอาหารและขนมยังอร่อยไม่แพ้กันด้วยนะครับ
และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าร้าน Overdose Cafe and Hotel นะครับ ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยตกแต่งด้วยสไตล์ loft นะฮะ เราไปดูข้างในดีกว่านะครับ ว่าจะตกแต่งสวยสักแค่ไหนตามไปเลยดีกว่าครับ
ร้าน Overdose Coffee and Bar ที่นี่เป็นร้านโล่งโปร่งสบาย ให้บรรยากาศอบอุ่นเรียบง่ายด้วยสไตล์แบบ loft เป็นการตกแต่งที่ลงตัวและสวยงามมากๆเลยนะครับ มาพูดถึงอาหารและเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่าครับ ที่นี่มีทั้งกาแฟ ขนม และอาหาร ที่สำคัญเมนูที่คุณไม่ควรพลาดคือ Honey Toast ที่นี่ต้องบอกอีกนิดว่าถูกใจคนรักของหวานอย่างแน่นอนครับ สำหรับใครที่เป็นนักดื่มช่วงค่ำคืนของที่นี่ ยังมีดนตรีให้ฟังพร้อมบรรยากาศสุดชิลให้คุณได้หลงใหลกันอีกด้วยล่ะครับ หากใครที่ชอบท้องฟ้า ภูเขา ต้นไม้ และแสงแดด คุณต้องไม่พลาดกับร้านกาแฟที่มีชื่อว่า Laving Home Cafe ครับ
และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าร้าน Laving Home Cafe นะฮะต้องบอกว่าบรรยากาศหน้าร้านเนี่ยตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะฮะทำให้ผมเนี่ยชวนอยากจะเข้าไปด้านในแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าครับ
ร้านกาแฟที่นี่ตั้งอยู่อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเลยครับ โดยพื้นที่ติดกับเขาใหญ่ทำให้มองเห็นวิวธรรมชาติได้ 360 องศาเลยทีเดียว อากาศสดชื่นเหมาะสำหรับการพักผ่อนเหมือนได้ชาร์จพลังชีวิตกันเลยล่ะครับ
และตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในร้าน Laming Home Cafe แล้วนะฮะ เข้ามาถึงเนี่ยทางร้านก็แนะนำเมนูพิเศษให้ผมเลยนะฮะ ต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่กาแฟหรือขนมอย่างเดียวนะฮะ ร้านนี้เนี่ยพิเศษสุดๆเลยคือมีพิซซ่านะครับหน้าซีฟู้ดด้วยนะครับ แล้วก็มีเค้ก แล้วก็อันนี้ก็เป็นขนมปังนะครับแยมน่ากินมากๆเลยนะฮะ แล้วก็มีน้ำโอ้โหจัดเต็มมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอรับประทานก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ดีกว่าครับ
และสิ่งที่ห้ามพลาดอีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือกาแฟนะครับ ใครที่เป็นสาวกของกาแฟต้องถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอน ถือเป็นสถานที่ที่เราได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่กันเลยล่ะครับ เรียกได้ว่าครบอรรถรสเลยใช่ไหมล่ะครับ ทั้งกาแฟทั้งอาหารอิ่มแล้วไปต่อกันดีกว่าครับ
และเราก็มาปิดท้ายกันด้วยบ้านไม้หวานกาแฟหอมนะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศที่ผมเข้ามาเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติมากเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในดีกว่าครับ จะเป็นยังไงตามไปดูกันครับ
หากคุณชอบบรรยากาศที่อบอุ่น สบายๆ ท่ามกลางธรรมชาติ ต้องที่นี่เลยครับ บ้านไม้หวานกาแฟหอม ร้านกาแฟบ้านสวนตกแต่งด้วยสไตล์วินเทจ และด้วยการตกแต่งของที่นี่ทำให้มีความรู้สึกเหมือนได้กลับไปในวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ นอกจากกาแฟหอมอร่อยแล้ว ขนมก็อร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับ เรียกได้ว่าครบรสกันเลยทีเดียวครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ 5 สถานที่ท่องเที่ยวร้านกาแฟจังหวัดนครนายกนะครับ เพียงแค่คุณขับรถมาแค่ 40 กิโลนะฮะก็สามารถที่จะท่องเที่ยวได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ผมก็ขอลาไปก่อนและอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับผม